ทางด้านของ Power Grid ตรงนี้2ตีกันเลยเดี๋ยวทั้งของดอนแคคลิมี่และทางด้านของ No Name Sport น้องอ้าว99ฮะเปิดน้องของโฟร์คอลิตี้ไปก่อนฮะลาลาเก็บคิวจะเกมไป first kill แล้วนั่นเองตรงนี้จากทางด้านของวัดดอนแกงฮะได้ first kill จากโฟร์คอลิตี้เป็นที่เรียบร้อยน้องปอเอ็กซ์ดีตรงนี้รีบเข้าไปชาร์จทันทีแล้วของลาซานโดนเปิดน้องสวนกลับมาตรงนี้นะของเอ็กซ์ซีเปิดน้องสวนกลับมานั่นเองน้องปอเอ็กซ์ดียิงเปิดสวนกลับไปไม่น้องลาซันเขาออนอยู่เอ็กซ์ซีเขาออนตามมาเตบีดีเดลเลอร์ของคอลิคือคอลิตี้คนเดียวนั่นเองตรงนี้ไม่มีปืนและเรียบร้อยฮะ ลงตรงที่ไม่ค่อยมีของ drop แล้วลง2เตียทุกคน ทำให้ทางด้านของวัดดอนแก๊งตรงนี้นะคะก็เก็บ kill ทางด้านของโฟร์คอลิตี้ออกจากเกมหมดตีมที่แรกนั่นเองแล้วทางด้านแขกจะมียิงไฟใส่ทางด้านของโนเนมอีสปอร์ตทันทีนะนาทีนี้ ตอนแขกมีน็อกไปหนึ่งเจอน้องไอคิงและน้องจัสไนที่พร้อมเล่นละด้านหน้าตรงนั้นเป็นน้องบัวสุดฮะยังไงเอ่ยแล้วน้องวีบาร์ที่จะเปิดน็อกใส่น้องจิมเอ็มอาร์ไปในส่วนของพิกเซล ทางด้านของแซดวิ่งฉีกขวามานาทีนี้และน้องไอคิงโดนน้องบัวสุดลางออกเอานัวเนี่ยไม่ได้บัวนี่หว่าตายแล้วต้องตัดเว้นป่ะนี่ นัวสุดทางล่างเก็บคิ้วหนองไอคิงออกจากเกมไปตรงนี้จับเป็นเปโรลินคนเดียวหรือเปล่าที่เดินเล่นกันไปยาวๆนั่นเองเปโรลี่วิ่งมาโล่งๆตัวนี้จะโดนสอยกลางอากาศก่อนหรือเปล่าด้านหน้าของแซดตรงนี้เอ๊ยยังไงฮะเปโรลี่นอนเป็นงูอยู่กลางทะเลทรายโล่งๆทางด้านของจัสนายฮะ นั่งซุ่มอยู่นิ่งๆแล้ววิ่งมานาทีนี้ ทางด้านของท็อปวิ่งเอาตัวปาดมานาทีนี้รับเปิดสวนกลับไปเกือบไม่น็อกแล้วลากเก็บคิวจะเกมมันที นัวสุดวิ่งมานาทีนี้ ยังไงเอ่ยจุกจุกสิฮะรออะไร เหลือเลือดนิดเดียวตรงนี้เปโรลี่ต้องรีบมาช่วยด่วนเลย และหนองแซดกำลังเดินเกมใส่หนองจัสนายตรงนี้เปโรลินมาช่วยทันได้หรือเปล่าวีแบดดี้ยิงไฟใส่หนองจิมอาร์ไปไม่พักตรงนี้ลากเก็บคิวทันที จิมอาร์เหมือนจะแตก3แล้วนะคะจะไม่ผิดนะตรงนี้และหนองแซดรีบเข้าไปชาร์จหนองจัสนายเปโรลินยังไปไม่ถึงสักทีตรงนี้และเรียบร้อยฮะจัสนายเปิดน็อกสวนกลับไปได้อีกครั้งหนึ่งแต่ตรงนี้เพื่อนไม่ยอมมาซ้อนหนองเปโรลินวิ่งเข้าไปค่อนข้างช้าน่าจะการสื่อสารผิดพลาดหรือเปล่าคะตรงนี้เพราะไม่เข้าไปในทันทีที่มาถึงนะ น็อกได้อีกหนึ่งจ้าหนอง DBS ตรงนี้ยงยิงไล่หลังมาค่อนข้างเจ็บแล้วกระโดดป่าใส่หน้าไปแล้วเรียบร้อยค่ะเป็นของโนเนวิสปอร์ตเปิดเก็บคิวหนองโดนแขวคนนี้ออกจากเกมหมดตีเป็นที่เรียบร้อยอันของโนเนวิสปอร์ตเสียหนองท็อปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเอง ไปดูข้างหน้าของวัดดอนแกงค่ะตรงนี้เสียหนองแสบอจากเกมไปเหลืออีก3คนเลยทีเดียว เอ๊ะยังไงนี่ SPT Lady ฮะมาชวนของวัดดอนแก๊งฮะแล้วน้องปอเอ็กซ์ดีง้างเลือดขวดเปิดรออยู่ตรงนี้กะย่างสงสัยน้องตีสาวๆแต่ยังย่างไม่โดนตรงนี้ และระเบิดเปิดลอยข้ามหัวไปน้องโคคาโดนสะเก็ดระเบิดไปดรอปช็อตนี้เกือบไม่ทัน อ้าวอันนี้คือโดนระเบิดตัวเองนะ <laughs> มีความโดนระเบิดตัวเองกันเกิดขึ้นนะทุกคน SPT Ready ฮะ เข้ามาชาร์จใส่ทางด้านของวัดดอนแก๊งทางด้านของเกากาขับรถอ้อมเตรียมเข้าหลังทางด้านของตีสาวๆแล้วน้องมาจูฮะวิ่งอ้อมไปใส่ด้านข้างทางด้านของปอ XD มาจุมาจุมาจู ตรงนี้และเรียบร้อยทางด้านของอีวี่ฮะล่วงไปอีกหนึ่งจากวัดดอนแก๊งและน้องเก้าก้ารีบขับรถขับมาทันทีและนาทีนี้น้องฟาจูยิงสวนกลับไปไม่ทันและยังไงเอ่ยครึ่งหลอดตัวเองเจ็บฮะตรงนี้ และเรียบร้อยฮะว่าดอนแก๊งเหลือแค่คนเดียวจากทางด้านของปอ XD SPT เหลืออีก2ที่พร้อมเล่นในระยะเนี้ยและทางด้านของ SPT Lady ลากเก็บคิวของวัดดอนแก๊งไปไม่พักและเหลือแค่ปอ XD คนเดียวแล้วเท่านั้นเอง ตรงนี้ด้านมาจูหุยสอยหัวหมวกหายฮะตรงนี้แล้วยิงเปิดไปไม่ทันแล้วเรียบร้อยฮะเป็นของ SPT Lady ฮะตรงนี้โอ้โหเก็บคิวของวัดดอนแก๊งออกจากเกมหมดตี้ไปเลย อุ้ย โอ้ my god กำลังยิงล้อทิ้งฮะตรงนี้น้อง20เอาเป็นคิตตี้ฮะโดนน้อง29เปิดน็อกมานั่นเองน้องฟินควีนต้องรีบส่งเพื่อนมาช่วยด่วนเลยนี่นะตรงกลาง safe zone ค่อนข้างเดือดพอสมควรแล้วน้องบิงซูฮะเข้ามาตีชิดทางด้านของโทโทโร่อะคาเดมี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วง้างระเบิดเปิดเข้าบ้านไปทักทายไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่โดนเพราะอยู่อีกห้องนึงฮะทุกคน อ้าวแล้วยูนิคโอ้โหยูนิคโดนฮาน่าของ29เปิดน็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะตรงนี้ เฮ้ยหัวโผล่ถือปืนแล้วถือปืนแล้วถือปืนแล้วบิงซู ไม่ทัน ยูนิโดล่าเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องแรปเตอร์เล่นไปในตรงนี้น้องยูวิงซูฮะเปิดน็อกใส่น้องยูนิคไปอีกครั้งหนึ่งตรงนี้บิงซูยิงซีสปอร์ตเปิดไปให้น้องทีแซคิวได้หรือเปล่าแล้วแรปเตอร์เจ็บหนักน็อกไปอีกหนึ่งแรปเตอร์โดล่าเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อยน้องฟินพินตรงนี้โดนยิงกดมาอีกครั้งหนึ่งน้องX1 นะคะยิงกดมาให้น้องบิงซูต้องรีบดึงยาตัวเองขึ้นมาด่วนทีแซคิวฮะตรงนี้ไม่มีอะไรจะเสียฮะรีบเข้ามาตีที่ทันที TZQ ฮะตรงนี้จะเล่นหนังอินเดียกันหรือเปล่าเอ่ย บิงซูก็ไม่มั่นใจฮะต้องดึงยาเช่นกัน TZQ ขึ้นมายังไม่เจออะไรฮะตรงนี้ แล้ว TZQ น็อกไปอีกหนึ่งฮะหน้าของโทโทโร่อะคาเดมี่รีบดึงเพื่อนขึ้นมาด่วนหันหน้าของบิงซูเจะน้องฟินควีนต้องรีบเดินเกมให้ไวฮะด้านหน้าเริ่มดึงกันแล้ว ต่างคนต่างง้างระเบิดเปิดรอฮะลูกนี้ระเบิดเปิดชะตาได้หรือเปล่าเอ่ย ระเบิดชี้ชะตาแต่ว่าชี้ไม่โดนนะตรงนี้แล้วหนองบิงซูต้องรอรับและด้านหน้าตรงนี้มาตีชิกกระโดดปาใส่หัวไปแล้วเจ็บหนักกันพอสมควร แล้วกระโดดมาจากด้านข้างครับตรงนี้ในส่วนของ29ฮะ อุ้ยเฮ้ย จีเนียสสัตว์ โอ้จีเนียสสัตว์เลย โทโทโร่อะคาเดมี่ตรงนี้เก็บคิวหนองฟินควีนออกจากเกมไปอะโอ้โห